สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ Easy Phone วันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวการแปลภาษาของ Facebook นะครับ ซึ่งในช่วงนี้เนี่ยประมาณ สองสาม วันที่ผ่านมาก็มีคุณผู้ชมบางท่านเนี่ยเขาได้คอมเมนต์เข้ามาทางผมว่า เออ มันแปลภาษาไม่ได้นะ ไม่เห็นจะแปลได้เลยนู่นนี่นั่น ก็ผมก็แนะนำไปตามที่ผมทำอะนะครับ ก็ผมไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นปัญหาที่ Facebook โดยตรงนะครับ วันนี้ก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย เอ่อ ไหนๆผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยเขาก็ทักมาถามอะไรอย่างงี้นะครับ ผมก็เลยลองเซิร์ชใน Google ดูว่า เอ้ย ตอนนี้มันเป็นอะไรนะ ก็ไปเจอข่าวนี้ข่าวหนึ่งครับ จาก Daily News นะครับ ก็ Facebook แถลงขอโทษแปลภาษาไทยผิด ปิดระบบชั่วคราวนะครับ อืม นี่นะครับก็จะเป็นสาเหตุของการแปลภาษาอังกฤษเป็นไทยไม่ได้นะครับ ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นบั๊กมั้งครับ น่าจะบั๊กของเวอร์ชั่นล่าสุด อืม ในข่าวบอกว่า Facebook ออกมาแถลงขออภัยอย่างสุดซึ้งกรณีความผิดพลาดทางเทคนิคในฟีเจอร์แปลภาษาอัตโนมัติ พร้อมปิดระบบการแปลภาษาอัตโนมัติบน Facebook และ Instagram ชั่วคราว อืม ก็อันนี้ก็มีต่อว่าจากกรณีที่สถานีโทรทัศน์ Thai PBS ได้ออกแถลง ออกแถลงการผ่าน Facebook เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับ ใจความบอกว่าคำชี้แจงกรณีปรากฏข้อความที่ไม่เหมาะสมบน Facebook Thai PBS ในช่วงเวลาการถ่ายทอดสดพิธีจุดเทียนถวายพรชัยมงคลเนื่องจากในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัววันที่ ยี่สิบแปด ตามที่มีผู้นำภาพจากหน้า Facebook ของ Thai PBS และมีการเผยแพร่ส่งต่อในสื่อสังคมออนไลน์ ซึ่งเป็นข้อความภาษาไทยที่ถูกแปลโดยระบบแปลภาษาอัตโนมัติของ Facebook จากข้อความต้นฉบับภาษาอังกฤษ Live Candle Lighting อืม น่าจะอันนี้จะเป็นการจุดเทียนชัยถวายพระพรนะครับ เนื่องจากการถ่ายทอดสดมีคำบรรยายภาษาอังกฤษ จึงต้องมีการสื่อสารด้วยข้อความภาษาอังกฤษในโพสในโพสต์ดังกล่าว อืม โอเค คร่าวๆประมาณนี้นะครับ ก็ทางหน้าเพจ Facebook Thai PBS เขาได้โพสต์ เอ่อ ถวายพระพรอะไรอย่างงี้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีการโพสต์บางอันหรือว่าบางข้อความเป็นภาษาอังกฤษ ซึ่งผมคิดว่าไอ้เจ้าตัวแปลแปลภาษาเนี่ย น่าจะแปลเพี้ยนเป็นคำอย่างอื่นนะครับ ซึ่งมันดูแล้วมันไม่เหมาะสมกับ เอ่อ ไม่เหมาะสมต่อกษัตริย์มั้งครับ คิดว่า เดี๋ยวต้องดูข่าวก่อนว่า Thai PBS แปลภาษาไทย Thai PBS แปลผิด ก็ไม่แน่ใจว่าจะมีรูปให้ดูไหมนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากรู้ว่ามันแปลว่าอะไรก็ลองไป search หรือลองไปหาตาม Twitter ดูนะครับ ผมคิดว่าใน Twitter ก็น่าจะมีนะ ก็สำหรับวันนี้ก็ อ่า มาแจ้งข่าวการแปลภาษาของ Facebook เนี่ยมัน มันแปลไม่ได้ เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะครับ เดี๋ยวคิดว่าอีกไม่นานเขาน่าจะอัปเดตตัวเวอร์ชันใหม่มาให้เราอัปได้อัปเดตกันนะครับ ก็คิดว่าระบบแปลแปลภาษาก็น่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆคนไหนถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมเป็นอย่างมากเลย สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ฝากติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ